ที่ในข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ 29 มกราคม 2566 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของ เที่ยงวันนี้กันดีกว่าครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทย ช่วงเที่ยงวันนี้ เปิดโผ 23 รายชื่อทีมเตรียมจะลุยศึก Doha Cup 2023 เป็นยังไงบ้าง โดยงานนี้เตรียมภารกิจสำคัญบนเวทีเอเชียดวล 9 ทีมแกร่งเอเชีย บวก 1 ทีมดีกรีรองแชมป์จากลีกยุโรปโดยการแข่งขันฟุตบอล Doha Cup 2023 ที่ประเทศกาตาร์เป็นที่เรียบร้อย จะแข่งขันในช่วงฟีฟ่าเดย์ในระหว่างวันที่ 20-29 มีนาคมนี้ ตอนนี้มี 8 ทีมตอบรับเข้าร่วมการแข่งขันแล้ว ประกอบไปด้วยเกาหลีใต้ กาตาร์ ซาอุดิอาระเบีย UAE อุซเบกิสถาน เวียดนาม โครเอเชีย และก็ทีมชาติไทย ส่วนอีก 3 ทีมที่ยังรอการยืนยันตอบรับประกอบไปด้วยจอร์แดน ซีเรีย และก็ทาจิกิสถานโดยเปิด 23 ชื่อนะฮะ คาดการณ์ทีมชาติไทยจะสั่งลุยศึก Doha Cup 2023 ที่ประเทศกาตาร์เป็นยังไงกันบ้าง เริ่มจากที่นพพล ระครพลจากบุรีรัมย์ โสพลวิทย์รักญาติจากทางแพทย์ยูไนเต็ด ธีรวุฒิสวนสวรรค์จากทางเกษตรศาสตร์ FC ส่วนกองหลังก็จะมีจนทานเข็มดีจากทางราชบุรี FC ชนพัฒน์บัวพันธ์จากลำพูนวอริเออร์ ทรงชัยทองฉ่ำจากชลบุรี FC ทรงวุฒิใคร่ควรจากเมืองทอง อภิสิทธิ์แสนศรีคำม้วนจากหนองบัวพิษ FC ยานิกนัสบอมจากทาง BSC ยังสบอยสวิตเซอร์แลนด์ และก็ฉัตรมงคลเรืองธนโรจน์จากทางชลบุรี FC ต่อมาตำแหน่งกองกลางก็จะมีชัยพิพัฒน์สุวรรณเภสัชจากทาง SC เปอร์เซียง เบนจามินเจมส์เดวิชจากการท่าเรือ FC ชนรงค์พรหมศรีแก้วจากทางชลบุรี FC สินทราบุญล่าจากทางคัสตอมยูไนเต็ด อิฟฟานเดลอตจากทางบุรีรัมย์ ลีออนพิชเจมจากหนองบัวพิษ FC ปุรเชษฐ์ทอดสนิทจากทางเมืองทองยูไนเต็ด และก็สิริมงคลรัตนภูมิจากทาง OH บรูเวนต่อมาสุดท้ายจะเป็นตำแหน่งกองหน้าก็จะมีอาทิตพลคีรีลมจากทางอัลส์บวกเยอรมนีธีรศักดิ์เผยพิมาจากทางการท่าเรือ FC อัดนันยอดสังวานจากทางลำพูนวอริเออร์ ธนาธรน้ำจันทร์จากทางแซงโปรเทนออสเตรีย และก็แพทริกกุนสตาฟสันจากทางเชียงใหม่ FC นี่ก็เป็น 23 คนนะฮะที่เป็นอยู่ 23 ปี ทีมชาติไทยจะส่งเข้าไปลุยศึก Doha Cup 2023 ในครั้งนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร ฝากไปให้กำลังใจพวกเขากันด้วยครับ หลังมาดูประเด็นข่าวจอบมากันดีครับ สุดช็อกเลย เปิดมูลค่าเงินรางวัล WAFF สุดต่างจากทาง AFF ครับในครั้งนี้ ซึ่งทางทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่นำทัพมาโดยมาโน่ โปรกิ้งเตรียมทำภารกิจสำคัญบนเวทีเอเชียในการลุยศึกฟุตบอล WAFF Championship 2023 ที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์แต่งานนี้รู้หรือไม่เงินรางวัลคว้าแชมป์ WAFF Championship 2023 นั้นต่างจาก The AFF Cup 2022 ของเราเป็นอย่างมากเลยนะ โดยทีมที่คว้าแชมป์ WAFF Championship 2023 จะได้เงินรางวัลเพียงแค่ 1 ล้านยูโรเท่านั้น หรือราวประมาณ 3 ล้านบาท ซึ่งน้อยกว่าที่ทีมชาติไทยได้รับหลังคว้าแชมป์ AFF Cup 2022 ที่ได้มากกว่า โดยแชมป์อาเซียนได้รับอยู่ที่ประมาณ 10 ล้านบาทเลยทีเดียว สิ่งสำคัญของรายการนี้ไม่ได้อยู่ที่เงินรางวัล แต่มันอยู่ที่ประสบการณ์ที่ไม่ได้หาซื้อง่ายๆในขณะนี้ จะมีสักกี่ครั้งที่ทีมชาติไทยจะถูกรับเชิญเข้าร่วมการแข่งขันถ้วยใบใหญ่ของเอเชียตะวันตกได้แบบนี้ แถมยังเป็นทีมหนึ่งเดียวจากโซนนอกโซนนะฮะ และก็เป็นทีมเดียวจากอาเซียนที่ถูกรับเชิญเข้าร่วมในครั้งนี้ด้วย แม้แต่เวียดนามที่ประกาศสักดาว่าอยู่อันดับที่ 96 ของโลก ยังไม่ได้ถูกรับเชิญเลย นี่แหละครับคือสิ่งสำคัญที่ทีมชาติไทยต้องวัดศักยภาพ เราอยู่ในระดับไหนของเอเชียกันแน่ในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ น้องชายดาวยิงฟุตบอลโลกเปิดใจถึงชนาธิปแนวรุกทีมชาติไทย รู้สึกอย่างไรเมื่อได้สวมเสื้อเบอร์ 18 โดยงานนี้นะผมทางสโมสรฮอกไกโดคอนเซซัปโปโรจัดการคว้าตัวยูยะอาซาโนะแนวรุกวัย 25 ปีจากทางซานเฟรเช่ฮิโรชิมาเขาคือน้องชายแท้ๆของทาคุมะอาซาโนะดาวยิงทีมชาติญี่ปุ่นที่ตะบันประตูใส่ทีมชาติเยอรมนีบนเวทีฟุตบอลโลกปี 2022 โดยทางยูยะอาซาโนะนั้นเปิดใจถึงเบอร์ 18 ของชนาธิปสงกสินดาวรุกเพลย์เมเกอร์ทีมชาติไทยใส่แล้วรู้สึกถึงความคาดหวังสูงในครั้งนี้โดยเขาได้บอกว่าขอบคุณทุกคนที่สร้างบรรยากาศที่เป็นมิตรผมมีแรงกระตุ้นที่จะทำให้ตรงนี้ดีที่สุดเพื่อทีมผมนั้นรู้สึกได้ถึงความคาดหวังหมายเลข 18 ที่ผมสวมใส่ในเวลานี้โดยก่อนหน้านี้ทางชนาธิปสงกสินเป็นเจ้าของเบอร์เสื้อดังกล่าวนะซึ่งแม้ในฮิโรชิมาตำแหน่งที่เล่นเป็นตำแหน่งที่สบายใจที่สุดแล้วผมสามารถรับบอลในระยะที่ผมชอบและก็อยู่ใกล้เป้าหมายได้เป็นตำแหน่งที่ผมชอบในครั้งนี้การมาที่นี่เป็นการพิสูจน์ตนเองเพื่อต่อสู้ในครั้งนี้นะสำหรับทางฮอกไกโดคอนเซซัปโปโรเตรียมจะประเดิมเกมแรกบุกไปเยือนทีมแชมป์บอลถ้วยญี่ปุ่นซานเฟรเช่ฮิโรชิมาวันที่ 18 กุมภาพันธ์ที่ถึงนี้เป็นว่างานนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบทบาทใหม่นะฮะที่เปลี่ยนเสื้อกันชนาธิปก็ไม่ได้ใส่เบอร์นี้แล้วและมีอีกคนหนึ่งใส่เสื้อเบอร์นี้แทนชนาธิปนั่นเองนั่นคือยูยะอาซาโนะนั่นครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ เราบทสรุปกันก่อนฮองอัญญาลัยปรฝ่ายจัดวีลีกแถลงทางออกหลังห้ามสปอนเซอร์แบรนด์ไทยคาดอกนะ โดยภายหลังจากที่ทางฮองอัญญาลัยทีมที่ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองคุมทัพอยู่ถูกฝ่ายจัดการแข่งขันฟุตบอลวีลีก 1 หรือว่า VPF ห้ามใช้คาราบาวหนึ่งในผู้สนับสนุนหลักในปี 2023 ในการประชาสัมพันธ์เพราะเป็นผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มชูกำลังแบบเดียวกับสปอนเซอร์หลักของลีกล่าสุดทาง VPF พร้อมด้วยตัวแทนของสโมสรฮองอัญญาลายได้เข้าประชุมหารือเพื่อจะหาทางออกโดยเหงียนทันอันผู้ในการบริหารของฮองอัญญาลายนั้นระบุนะว่าทางเรานั้นได้ตกลงว่า VPF จะเป็นหน่วยงานที่ให้ในการออกข่าวสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยพื้นฐานแล้วทั้งสองฝ่ายนี้แสวงหาตลาดและความร่วมมือในการทำงานเพื่อความสำเร็จในครั้งนี้ซึ่งข้อกำหนดเฉพาะของข้อตกลงระหว่าง VPF และก็สโมสรของอัญญาลายจะได้รับการแจ้งเป็นลายลักษณ์อักษรโดยเฉพาะเลยนะและก็รายงานต่อผู้นำฝ่ายที่เกี่ยวข้องตัวแทนของฮองอัญญาลายได้กล่าวปิดท้ายในครั้งนี้ ส่วนตังเหงียนมินงอกผู้อำนวยการทั่วไปของ VPF กล่าวนะว่า VPF เนี่ยปกป้องผลประโยชน์ของผู้สนับสนุนการแข่งขันซึ่งเป็นแบรนด์เครื่องดื่มชูกำลังด้วยโดยข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมเราจะลงนามในข่าวประชาสัมพันธ์เป็นลายลักษณ์อักษรกันต่อไปในครั้งนี้นะผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีครับ ศึกช้างชนช้างชลบุรีบุกแหลกส่งดานิโรซันโบปะทะบุรีรัมย์ที่จัดสุภชัยประชันในครั้งนี้ โดยปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์นะฮะจ่าฝูงเปิดช้างอารีนาแถมได้โกรันคาซิสรับมือฉลามชลชลบุรี FC พร้อมส่งผู้นำดาวซันโวดานิโลอเวสลุ้นยิงเจ้าถิ่นในศึกไทยลีกประจำวันที่ 29 มกราคมถ่ายทอดสดทางช่อง AIS Play เวลา 18:30 น.โดยทางมาซาดะอิชิอิกุนซือบุรีรัมย์ที่เคยอยู่ในตำแหน่งของโค้ชสะสมพบประเสริฐเล็กแรกนะว่าไม่ให้เกียรติกันหลังเมินการจับมือหลังจบเกมการแข่งขันเกมล่าสุดบุกไปชนะเมืองทองไป 2-1 ในบอลถ้วยลีกคัพรอบ 16 ทีมส่วนไทยลีกล่าสุดบุกชนะสุโขทัย FC ไป 3-0 เกมนี้ไม่มีผู้เล่นติดโทษแบนโดยจะได้โกรันคาซิสพ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมขณะที่ทางทีเด็ดอย่างทางธีรทรบุญมาทันสุวนัทเหมือนตาสุภชัยใจเด็ดรองดาวซันโว 11 ประตูและก็ฮาริสบูคิชกองหน้าทีมชาติสโลวีเนียยังพร้อมออกสตาร์ทเป็น 11 ตัวจริงในเกมนี้ ส่วนสะสมพบประเสริฐกุนซือบุชลบุรี FC โดยเกมล่าสุดได้เปิดบ้านชนะโปลิศเทโร FC ไป 5-3 เกมนี้ก็ไปเยือนปราสาทสายฟ้าไม่มีปัญหานักเตะติดโทษแบนแต่จะไม่สามารถใช้งานติโก้บราตันกาดารับฟิลิปปินส์สเปนที่ติดสัญญายืมตัวจากทางบุรีรัมย์ ขณะที่ทางเลนาโตเคียเรสแนวรับโครแอตจะได้ไปเยือนถิ่นเก่าโดยมีทางเจสซี่เคอร์รันอามาดูออตตารากิสดากาแมนยูบยองซูและก็ดานิโรอาเวสผู้นำดาวซันโวไทยลีก 12 ประตูนำทัพ โดยการพบกันของทั้งสองทีมในศึกไทยลีกที่บ้านของบุรีรัมย์ประกอบไปด้วยปี 2010 บุรีรัมย์ชนะไป 3-1 ปี 2011 บุรีรัมย์ชนะไป 3-0 ปี 2012 บุรีรัมย์แพ้ไป 3-4 ปี 2013 บุรีรัมย์ชนะไป 2-1 ปี 2014 บุรีรัมย์ชนะไป 2-0 ปี 2015 บุรีรัมย์เสมอ 1-1 ปี 2016 บุรีรัมย์ชนะไป 3-2 ปี 2017 บุรีรัมย์เสมอ 2-2 ปี 2018 บุรีรัมย์ชนะไป 2-1 ปี 2019 บุรีรัมย์เสมอไป 2-2 ปี 2020 บุรีรัมย์ชนะไป 4-0 ปี 2021 บุรีรัมย์ชนะไป 2-1 ซึ่งเจอกัน 12 นัด บุรีรัมย์เนี่ยชนะไป 8 นัด เสมอ 3 ชลบุรีชนะไป 1 นัดในขณะนี้ และนี่ก็เป็นที่ในข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ 29 มกราคม 2566 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ